สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานละร้อย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 3 ข่าวคริปโต 2026 นะ วันนี้ก็วันที่ 8 นะ8 มกราคม 2526 นะ อยู่กับคืนนี้กับ Binance นะ ก็ตอนนี้ราคา Bitcoin ก็ร่วงแตะ 90,000 จริงๆ มันหลุด 90,000 แล้วนะ หลุด 90,000 แล้วอยู่ประมาณ 89,000 นะ เพิ่งหลุดมาสักพักนะ เรียกว่า 90,000 แล้วกัน เผื่อมันจะดีดกลับนะ วันนี้ก็ราคาก็ผันผวนหลังจากช่วงปีใหม่นะทะยาน 2-3 วันที่แล้วไปแตะ 94,000 นะ วันนี้ค่อยๆร่วงนะ แต่ก่อนหน้านี้ก็ ขึ้นมาจากประมาณสัก 86,000 87,000 นะ ก็อยู่ทรงๆนี้นะ ราคาล่าสุดบน Binance ก็ 89,000 นะ ก็ หลังจากที่ช่วงปีใหม่นะ เพิ่มช่วงปีใหม่นี่ก็ขึ้นมา แถวนี้นะ ขึ้นมาแถวๆนี้ปุ๊บนะ ขึ้นมาสักพักหนึ่งนะ 2-3 วันที่ผ่านมาก็ขึ้นมาจาก 87,000 ในช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะ รู้สึกนะ ก็พยายามจะให้ถึงแสน <laughs> ยังไม่ถึงแสนก็อยู่แถว 94,000 นะ มาดูกันตัวร้อนแรง ตัวร้อนแรงมีอะไรบ้างบน Binance ก็ BNB 880 นะ ลบ 3% BTC ก็ 89,000 ก็ทรงๆนี้นะ อาจจะกลับไป 90,000 ได้นะ Ethereum ก็ 3,100 นะ Solana ก็137 นะ จากที่ ร่วงจากแถว143 นะ XRP ก็ยืน 2 ได้นะ ร่วงจาก 241 นะไม่ใช่ 2.4 นะ Dogecoin นี่ก็เห็นไปถึงนี่ 0.15 เลยนะ 56 นะ ก็ค่อยๆร่วงต้องรอดู PEPE นี่ก็รอแล้ว แล้วก็ตัวอะไรนะโอ้โหซัดแคสมีข่าวรุนแรงเหลือเกินนะตัวนี้นะ ว่ากันนะข่าวตัวนี้นะ ที่ทีมเขาลาออกกันนะเหรียญจีนเนี่ยเหรียญจีนนี้ไม่รู้จักนะ หลายๆตัวอ่ะ ซุยก็ทยอยร่วงนะตัวส่วนตลาดมีไหมส่วนตลาดก็มีZKP นะ 0.18 ไม่รู้จักนะบวกกับ 100% XFXS นะตัวนี้ก็ไม่รู้จักบวก 40% GUN นะ 0.02 นะแล้วก็อื่นๆนะ ไม่ค่อยจะรู้จักเลยนะช่วงนี้นะเหรียญเยอะมากมายนะ ก็มีตัวลบไม่รู้โดนถอดหรือเปล่านะตัวนี้นะ ขึ้นแรงตัวนี้ก็ไอเหรียญหมาเหมือนกันเจ้าแรงนะตัวนี้นะปุ๊บขึ้นปุ๊บเจ้าแรงมากตัวนี้นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะโอ้เหรียญ บริจาคของ Changpeng Zhao นะ ที่แล้วก็จะมีอีกเหรียญหนึ่งนะจะไม่ได้ตัวนี้โอ้โหขึ้นไปถึงแบบ200นะ ตัวนี้ก็ร่วงเลยนะ ทยอยร่วงในช่วงนี้นะต้องรอดูว่า จะกลับมาได้หรือเปล่าเอานี่กลับมาแถว 90,000 ได้ครั้งนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์นะ Binance เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็อื่นๆนะคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงนะเจอกันใหม่ EP หน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย